เราดูจากโควิดที่ผ่านมาโควิดที่ผ่านมาอาชีพ
ใช่
Tharapist ต่างประเทศไม่ได้หยุดเลยนะคะ โดยเฉพาะเรือสำราญนะคะ เรือก็ยังล่องอยู่
อ้าวเหรอคะช่วงโควิด
รายได้หลักแสนเขาก็ยังได้อยู่ โดยเฉพาะต่างประเทศ บาง shop เขาก็ยังไม่ปิด เด็กก็จะมาเรียนแล้วก็เดินทางไปทำงานต่างประเทศ
ค่ะ
ของเราจะดีตรงที่ว่าบริษัทเราได้ MOU นะคะกับหลายประเทศและหลายหน่วยงานในประเทศไทย
ค่ะ เยี่ยมเลย
ในประเทศไทยเรา MOU กับบริษัทจัดหางาน และก็จะมีเจ้าของร้านที่เป็นลูกศิษย์เราอะค่ะ
ค่ะ อืม
ติดต่อเข้ามาเพื่อ MOU ว่าถ้ามีรุ่นน้องอยากจะไปทำงานกับทางบริษัทเขา ตอนนี้ก็มีประเทศออสเตรเลียที่มา MOU กับทางบริษัททางโรงเรียนเราเพื่อเอาเด็กไปฝึกงาน ก็เลยจะทำให้เรามี connection เยอะมาก จากนักเรียนของเรานี่แหละค่ะที่ไปเปิดร้านอยู่ที่ต่างประเทศ ของเราจะเป็นในเรื่องของรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง
โอ้โฮคือเรียกว่าอบอุ่นช่วยเหลือกันเพราะว่าเราได้ผลิตรุ่นพี่ไปค่อนข้างเยอะแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โรงเรียนเราเปิดนานกี่ปีแล้วคะ
ของเราเพิ่งจะจัดตั้งเป็นโรงเรียนอยู่ได้อยู่ที่ประมาณ2ปีค่ะ
ค่ะ 2ปีแต่จริงๆว่าก่อนหน้านี้ก็มีการฝึก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปบ้างแล้วนะคะ
ใช่ค่ะคือก่อนหน้านี้เราจะเป็นศูนย์พัฒนาแพทย์แผนไทยใช่ค่ะ
ค่ะ อ๋อ
หลังจากพัฒนาแพทย์แผนไทยเราเปิดมา 8 ปี
ค่ะ
ใช่ค่ะ เราก็เลยพัฒนามาเรื่อยๆจนเติบโตเรารู้แล้วว่าค่ะว่าโรงเรียนนี่แหละเป็นอาชีพที่สร้างพัฒนาคนได้มาก
อืม ค่ะ
เราก็เลยจัดตั้งเป็นโรงเรียน
สุดยอดเลยนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าศูนย์ที่จะพัฒนาอาชีพเนี่ยในประเทศไทยมีเยอะแต่ศูนย์ที่จะพัฒนาไปเป็นสถาบันหรือโรงเรียนเนี่ยไม่ได้ง่าย
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องผ่านอะไรมาเยอะมากซึ่งครูชมพู่คือพอคุยแล้วรู้เลยค่ะว่ามีความทุ่มเทความเป็นครู
ใช่ค่ะ ค่ะ
คืออยากสอนสอนอะไรสอนให้คนได้อาชีพแล้วชอบความเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง
ค่ะ ค่ะ
ถึงว่าถึงเมื่อก่อนเป็นศูนย์สอน 8ปีแล้วจึงมีรุ่นพี่ที่ทำงานหรือเปิดสปาอยู่ที่ต่างประเทศก็ชวนรุ่นน้องไปทำอีกตรงนี้จะเป็นช่องทางที่เราจะสร้างอาชีพกันได้ง่ายๆเลยโอ้โหดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ